มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 10 นะครับสำหรับฮานอยปกติสัปดาห์นี้ 5 วันที่ผ่านมาเจาะไป 4 รอบนะครับ แตก 3 ตัวไป 1 รอบ เมื่อวานนี้ เดสมอเร่นะครับ เมื่อวานนี้เดสมอเร่ก็ต้องขออภัยนะครับขอประทานโทษครับ 5 วันที่ผ่านมาเจาะไป 3 รอบเจาะ 4 รอบถูกแล้วหลุดไป 1 รอบ แตก 3 ตัวไป 1 รอบ เมื่อวานนี้หลุดนะครับ วันนี้รอบสุดท้ายว่าจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เมื่อวานออก 3 3 7 9 5 9 นี่ไปขัดใจเขาไม่ได้นะพูดถึงนะครับ 9 ยังเดินดีอยู่เลย 9 เดินดีมากครับ 9 1 5 รอบติดนี่มี 9 หมดเมื่อวาน 9 5 นะครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ 0 ครับ วิ่งวนรุ่นล่าง 0 ครับ ถ้าชอบเลขที่ผมจะวางนะครับ ตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ เมื่อวานก็วาง 0 ไม่มาเมื่อวาน 10 แต้มตาม 10 แต้มอีก วันนี้หน้ามาครับ 04 04 05 08 04 05 08 09 19 49 มัด 8 เข้าไปครับ 3 ตัวนะครับ ก็เอา 8 ไปมัดเพื่อเล่น 3 ตัวนะครับ อยากแตกตรงก็เล่น 3 กลับหรือ 6 กลับนะครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอยปกติครับ เจอกันอีกที่วันอาทิตย์นะครับผม สวัสดีครับ